อันนี้ซีรีส์ที่ทําจากเหตุการณ์นี้หรือสารคดีที่เล่าเรื่องราวของเหตุการณ์นี้เรานึกไม่ออกเลยครับว่ามันจะเอาอะไรมาเล่าเลยเพราะว่ามันโหแม่งตอนไอ้สิบสามคนนั้นติดถา้าเราไม่ได้ไปไหนงานการไม่ได้ทําเลยนะครับนั่งดูอยู่อย่างนั้นนะ่ะแต่สุดท้ายแต่ละอันก็มีมีท,มที่มีทางของตัวเองนะครับเช่นเดียวกันกับ breaking the circle ครับไอเหตุการณ์การ,การเกิดขึ้นของภาคอนาคตใหม่ความพยายามในการต่อสู้ในระยะเวลาจำกัดเพื่อลงเลือกตั้งครั้งแรกของพวกเขา ใชยชนะในครั้งแรกที่ได้มาถึง80กว่าที่นั่งจนสุดท้ายแม่งอยู่ถูกยุบพักเนี่ยแล้วก็เกิดใหม่กลายเป็นพักก้าวไกลเนี่ยโอ้โหมันอยู่ในสายตาของคนที่ติดตามข่าวการเมืองตลอดเวลานะครับนั่นคือมุมแรกที่เราสงสัยว่าอำนาจรัทธาอนาคตจะไปยังไงมุมที่สองก็คือหนังมันการเมืองจ๋าเลยนะแล้วมันเป็นการเมืองแบบฝั่งรู้เลยก็คือมันก็เล่าเรื่องของตัวเองอะถึงแม้ว่าตัวคนทําสาร,รคดีเขาจะเป็นเป็นคนทําสาร,รคดีนะครับ คือปกติเวลาเราดูหนังที่เป็นสารคดีแบบเนี้ยแบบตามติดอะหลายครั้งมันจะไม่ใช่คนที่อยู่ในองค์กรทําถูกไหมฮะมันก็จะเป็นคนที่เป็นนักทาสารคดีที่ไปไปเล่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นแล้วเราเราก็มักจะได้เห็นเหลี่ยมมุมของนักทาสารคดีที่เขาจะหยิบเอาประเด็นต่างๆที่เขาพบเจอระหว่างทางน,นะครับมาบอกเล่ามาบอกเล่าให้กับเราฟังแต่ถึงขนาดนั้นก็ตามเนี่ยเราก็ยังรู้สึกแบบ แล้วหนังเรื่องนี้มันจะมันจะทํามาเสิร์ฟใครเป็นหลักวะหรือว่าตรงไปตรงมาก็าคือเสิร์ฟกลุ่มแฟนคลับเขาอย่างนี้เหรอแล้วแฟนคลับเขาจะดูทำไมวะเขาก็าดูเหตุการณ์เหล่านี้มาละเอียดยิบแล้วนะหรือเขาทํามาเพื่อแบบเหมือนที่หลายคนกล่าวหานละครับว่าเขาทํามาเพื่อแบทประกันด้าว่าทามาเพื่อแบบ ก็หาเสียงน,นี่ยมันลงจังหวะดีพอดีเลยก้าวไกลกําลังจะถูกยุบเนี่ยในอันเนี่ยไม่กี่วันเนี่ยเขาจะอ่านเขาจะมีเรื่องการยุบพักก้าวไกลกันเนี่ยเขาก็สอดรับเข้ามาในจังหวะนี้เผื่อว่าเดี๋ยวมันจะได้มีการอยู่ในแผนเพื่อจะทาการแทําการ,การ,การประชาสัมพันธ์เรื่องพรรคการเมืองของเขาต่อต่อไปเออมันอยู่ในกระบวนการนั้นหรือเปล่าก่อนไปดูเนี่ยเกิดคําถามขึ้นเต็มไปหมดครับแต่ช่างมันไม่เป็นไรตัวส่วนตัวผมรู้ส me ึกว่าปัจจุบันเนี่ย ถัาทำสารคดีอ่ะยังไม่ต้องไปถึงต่างประเทศเลยนะคนไทยเขาเก่งเยอะครับไม่ได้เอาแค่สารคดีที่อยู่ในโรงภาพยนตร์ที่มีโอกาสฉายหรือว่ามันอยู่ในพวกเน็ตฟลิกแล้วเป็นภาพยนตร์สารคดีแบบนั้นเลยนะฮะไม่ไม่ต้องแค่นั้นไม่ไม่ได้จํากัดแค่นั้นแต่ว่าลาพังพวกสารคดีต่างๆที่อยู่ในออนไลน์นะครับเราดูคุณกัลณูธาทำเราดูสารคดีซีทูของไทยรัฐทีวีที่ทําเรื่องยาเสพติดมั่งทําเรื่องทัวจีนมั่งเขาก็ทากันเก่งครับ มันเต็มไปด้วยแบบข้อมูลที่น่าสนใจแล้วก็มีลีลาในการนําเสนอที่น่าติดตามนะครับดังนั้นส่วนตัวผมผมหวังว่าอํานาจสัทธาอนาคตจะมีทีท่าเป็นแบบหนังสารคดียุคใหม่ครับก็คือโอเคแหละเรื่องมันจะซ้ำซากยังไงก็ตามเรื่องมันจะเป็นเรื่องเก่าที่เรารู้แล้วยังไงก็ตามเนี่ยมันก็น่าจะมีมุมมองใหม่ๆให้เราได้รู้บ้างมั้งหรือในขณะเดียวกันมันก็น่าจะมีอะไรที่เขาตามไปได้ลึกกว่านั้นมัน้งเออตามไปแบบ ือเขาไปอยู่กับคุณธนาธรเนาะเขาก็าน่าจะได้เห็นเราุกควรจะได้เห็นอะไรจากกล้องที่ไปถ่ายทาสารคดีมากกว่าสิ่งที่เขาเอามือถือถ่ายกันเองอะตอนที่เขาเขาเขาประชาสัมพันธ์พักอนาคตใหม่ถูกไหมฮะว่าะระหว่างที่พักอนาคตใหม่กาลังกรอกก่อร่างสร้างตัวเนี่ยถอยหลังไปในช่วงเวลานั้นเนี่ยเราจะจําได้ว่าทั้งคุณธนาธรและคุณช่อเนี่ยก็จะถ่ายมือถือแล้วก็มีการอัปโหลดคลิปอะไรกันตลอดเวลาเราก็หวังว่า ไอ้กล้องสารคดีเนี่ยมันน่าจะลงไปอยู่ในมิติแบบที่เราไม่ได้เห็นบ้างได้เก็บอะไรเหล่านั้นมาบ้างคําตอบคืออะไรอมผมตอบได้ชัดเจนครับแล้วก็อยากจะบอกสําหรับใครที่กําลังตัดสินใจว่าจะดูไม่ดูดีมันจะมีหลายๆคําถามที่เราควรจะบอกให้มันชัดเจนเลยก่อนไปดูครับว่าหนึ่งใครคือคนที่ควรจะไปดูหนังเรื่องอํานาจรัทธาอนาคตส่วนตัวผมอ่ะผมดูมาแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าหนังไม่ได้สนุกมากเท่าไหร่นะครับ ตัวหนังไม่ได้สนุกแบบโอ้ย oh, oh, นี่คือสารคดีที่บันเทิงมากเมื่อภาพรวมของอนาสถานาคตเป็นแค่เป็นแค่การเหมือนกับรีไวซ์เหตุการณ์ทั้งหมดนะครับตั้งแต่ก่อตั้งภาคอาาคตใหม่จนภรคอาาคตใหม่ถูกยุบอะ่ะเออเรามาดูกันอีกรอบละกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างแลาก็ตามลําดับเวลาเลยครับออตั้งแต่ประชุมครั้งแรกกับวายปล,ยละหนึ่งสองสามสี่ซึ่งสําหรับผมอะส่วนตัวผมว่ามันเรียบไปหน่อยเออมันไม่ได้มันไม่ได้มีมัน กับกลายเป็นว่ามันไม่ได้มีอะไรใหม่เลยครับมันก็คืออันนั้นเลยอันที่เราเคยดูข่าวอ่ะเพียงแค่เขาเอามาคือถ้าใครจําไม่ได้ว่าเหตุการณ์ในวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นบ้างเนี่ยเออจะไปกลับไปดูอีกสักรอบก็ดีเหมือนกันก็จะได้รู้เรื่องนะจะได้กลับมาคุยเออเหตุการณ์โดนยุบพักอ่ะคุณศรีสุวรรณไปยื่นแบบไหนด้วยประเด็นอะไรวันที่คุณธนาธรโดนไอโดนหยุดยุดหยุดหน้าที่เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นแบบเนี่ยเออถ้าใครอยากจะไปทวนอีกสักรอบนึงเนี่ยเพื่อไปสอบวิชาสังคมเนี่ย รือเจะเไปคุยกับใครในโต๊ะกาแฟเนี่ยเอาไปดูเรื่องนี้ก็ดีครับมันจะได้เออมันได้บางเหตุการณ์อะถึงแม้ว่าเราเคยดูแล้วก็เราจํามาได้ละเอียดนาะเราจาแบบเราตามมาตลอดเนี่ยมันก็ตกตกหล่นๆครับคราวนี้มันก็ค่อนข้างจะมีมีรวบรวมมาค่อนข้างจะครบแต่ในความครบนั้นเนี่ยหนึ่งอย่างที่คาดหวังไว้ว่ามันจะลงไปในมิติที่มันอยู่กับกล้องสารคดีมันน่าจะได้เจออะไรที่มันลึกแล้วก็ใกล้ชิดกับซับเจกมากกว่าปกติของเราถูกไหมครับปรากฏว่าสิ่งที่ สองคนที่เขาทาสารคดีเรื่องนี้อ่ะเข้าไปถ่ายอ่ะเขาก็ไม่ได้เข้าไปเอ็กซ์คลูซีฟได้ขนาดนั้นครับได้ไหมมันก็พอได้ได้เข้าไปในบ้านคุณธนาทรน,นิดหน่อยอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าสุดท้ายมันก็ไม่ได้ไปชิดกับมันไม่ได้เอ็กซ์คลูซีฟช็อตหรือว่าไม่ได้สิ่งที่แบบเป็นเป็นของใหม่ๆนะครับแล้วจะมีอยู่สักอันหนึ่งมั้งทั้งเรื่องนะมีอยู่อันเดียวที่ผมรู้สึกว่าเออแม้ถ้ามีอันแบบนี้เยอะๆเนี่ยก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยมีฉากเดียวเลยครับเป็น เป็นฉากตอนที่ทางพรคอนาคตใหม่กำลังมีปัญหาเรื่องรวมกับพักเพื่อไทยจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้เพราะตอนแรกเนี่ยพรคเพื่อไทยเขาจะจัดตั้งรัฐบาลแล้วเขาจะให้คุณสุดารัฐเป็นนายกแล้วมันมีปัญหาคือไอ้ไอ้ภูมิใจไทยกับไอ้ประชาธิปตัตย์มันไม่รู้จะเอาอยัางไงกันแน่มันมีอย่างละห้าสิบเสียงถูกไหมครับและไอ้พักคุณประยุทธ์ก็มีอยู่ร้อยกว่าเสียงอ่ะแล้วก็จัดตั้งรัฐบาลไม่ได้คือถ้าจะไปเอาแต่สอวอมารวม ตัวเลขพอไหมพอแต่หน้าไม่ด้านพอที่จะทำแบบนั้นอะไรแบบนั้นนะฮะมันคือจังหวะนั้นคือเราก็รู้ข้อเท็จจริงตามข่าวแค่นั้นแต่ว่าในหนังเนี่ยเราได้ไปอยู่ในรถตู้คันที่คุณธนาธรกับคุณช่อเรื่องนี้ครับผมไม่แน่ใจเลยว่าเขาอนุญาตให้ถ่ายหรือเปล่าอะ่ะเพราะว่ามุมกล้องที่ถ่ายช็อตนั้นอะ่ะมันเป็นมุมกล้องที่ไอไอคนถ่ายอะ่ะอยู่ที่เบาะหน้าครับแล้วก็เอากล้องอะ่ะจับไปที่คนขับรถ แล้วเราก็ได้ยินเสียงคุณธนาทรเป็นเป็นออฟซีน Off ่นะเป็นเสียงแบบเสียงคุยกับคุณช่อยมาไกลๆอ่ะว่าเราไม่รู้เลยจริงๆว่าสองพักนั้นเขาจะตัดสินใจยังไงถ้าเขาตัดสินใจส่งคนให้พักในหะ้พักที่กําลังจะเป็นนายกนะั้นแล้วเ็าได้เป็นนายกอีกครั้งนะประเทศไทยชิบหายแน่ๆแ,แบบเออมันมีแบบนั้นออกมานะเนี่ยโอ้ผมว่าโอ้อันนี้อันนี้สนุกว้ยอันนี้สนุกดีแต่มันก็ไม่ได้มีมากฮะมันก็มีแค่นั้นผมถึงบอกว่ากลับไปที่คําถามเดิมใครควรจะดู อ่าถ้าคุณเป็นแบบผมอ่ะอยากจะไปรแบบอยากจะไปแบบว่าไปรีวซ์เหตุการณ์อีกหน่อยเนี่ยเออก็น่าสนใจดีก็สนุกดีไปดูก็ได้แล้วจะได้จะได้ไดไดแบบว่าเหมือนทําการบ้านอีกรอบหนึ่งกับเหตุการณ์การบ้านการเมืองที่เป็นเหตุการณ์ใหญ่นะเออมีตั้งแต่ปฏิวัติอะไรอย่างนี้เลยครับเออเราก็จะได้จําได้แล้วคุณจะจําได้เลยครับว่าปฏิวัติกันมากี่ครั้งแล้วปีไหนบ้างนายกคนไหนเนี่ยเพราะว่าในหนังเนี่ยคุณพิบุตรพูดตลอดเวลาครับ <laughs> <laughs> ในทางกลับกัน ในทางกลับกันเอ,อ้กกลุ่มหนึ่งที่ไปดูดแน่ๆนะฮะอันนี้ไม่ต้องแนะนํากันก็คือแฟนคลับพักอนาคตใหม่กับพักเก้าไกลเขาไปดูเล้วละเขาไปดูไปทราบซึ้งกับเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นไปปลกุกลุกให้มันลุกคู่โชนขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าผมาว่าอันเนี้ยแต่ปักหมุดไว้ก่อนนะไอเรื่องไปดูแลให้มันคู่โชนขึ้นมาอีกครั้งเนี่ยเดี๋ยวจะกลับมาพูดใหม่นะแต่มีกลุ่มที่ไม่ควรไปดูครับคือถ้าคุณเป็นแฟนคลับคุณไปยุทธอย่างเงี้ยคุณเป็นแฟนคลับพักพลังประชารัฐอย่างเงีย ผเป็นแฟนคลับรัฐบาลที่แล้วอ่ะไม่ควรไปดูฮะพูดง่ายๆคือถ้าคุณเป็นฝั่งตรงข้ามกับพรรคเก้าไกลอ่ะดูไม่ไหวแล้วฮะไปดูเดี๋ยวหัวใจวายเพราะว่าอะไรเพราะว่าคนทาเสรีกดีเขาท,ทิีตคุณประยุทธ์เป็นผู้ร้ายเลยครับเขาทําแบบเขาทําแบบนั้นเลยครับซึ่งอันนั้นน่ะแฟไม่แฟไม่ผมไม่เกี่ยวนะฮะเพราะว่าผมไม่ได้เป็นคนทําแต่ในมุมของคนที่ดูเนี่ยผมรู้สึกว่าเขาเขา เขาทําให้กลุ่มคนที่เป็นแฟนคลับพักกก้าไกลกับอนาคตใหม่ดูจริงๆครับเขาจึงทําออกมาในท่าทีแบบนี้เพราะว่าพักเก้าวไกลกับพักอนาคตใหม่เนี่ยผมว่าเขารู้ตั้งแต่เราเห็นแล้วล่ะเราเห็นท่าทีตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าเขารู้ว่าเวลาเขาทํามีเดียแต่ละอย่างเนี่ยเขาสื่อสารกับใครเขาไม่เคยคิดจะไปเอากลุ่มนู้นเนี่ยแฟนคลับคุณประยุทธ์ไอ้พวกที่เลือกพลังประชารัฐเนี่ยเอามาเป็นพวกเขาหรอกเขารู้อยู่แล้วว่าพวกนั้นไม่มาอยู่กับเขาหรอกเขาก็ไม่ทําเนื้อหาเพื่อให้พวกนั้นดูเลยครับคือถ้ามันหลุดไปดูในโรงนะใจาย โกรธเป็นฟุนเป็นไฟแน่นอนครับก็ดูไม่ได้หรอกดังนั้นบอกไว้หนังไม่ได้กลางหนังมาทางฝั่งพักอนาคตใหม่เลยก็คือมาเพื่อบอกเล่าอุดมการ์ของพักอนาคตใหม่และบอกย้ําให้เราทราบว่านี่คือวัตถุประสงค์ของหนังเลยครับย้ําอุดมการณ์ของพักอนาคตใหม่และบอกให้ทุกคนรู้ว่าอุดมการณ์นี้ไม่ได้ผูกติดกับตัวบุคคลหน้าที่ของหนังคือทําอันนี้ครับ พอพูดเรื่องนี้เยอะมากไม่ผูกทั้งธนาทรไม่ผูกทั้งพิธาไม่ผูกใครทั้งสิ้นครับตราบใดที่คนรุ่นใหม่ยังมีความหวังเราจะไปด้วยข้างหน้าพร้อมกันครับธนาทรพูดอะไรทํานองเนี้ยตลอดทั้งเรื่องครับดังนั้นแล้วถึงบอกไงว่าหนังเรื่องเนี้ยมันเฉพาะกลุ่มมันเรื่องของคนที่เขาอยู่ในกลุ่มกลุ่มนี้เขาดูกันส่วนตัวผมรู้สึกว่าไม่ค่อยแฟ่เท่าไหร่กับคนที่ไม่ได้อยู่ในฝั่งเนี้ย แล้วก็พยายามจะไปแดกคนคือเขาดูกันก็มันก็ไม่ต้องไปยุ่งเขาดูไหม <laughs> ส่วนเพื่อไทยอ่าส่วนแฟนคลับเพื่อไทยที่เป็นเชียร์ุณรักษิณแล้วกูไม่รู้จะออกตัวเชียร์ยังไงเพราะุณทักษิณทําตัวแปลกๆนะครับช่วงเนี้ยดูได้ไหมดูได้เพราะเพื่อไทยไม่ค่อยมีซีนเท่าไหร่ในหนังชุดนี้ครับ อาจจะมีนิดหน่อยแต่เป็นซีนที่เป็นคุณสุดารัตน์นำนะครับซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเพื่อไทยปัจจุบันแล้วอาจจะมีหน้าตาคุณภูมิธรรมโผล่มาหน่อยหนึ่งอะไรแบบเนี้ยซึ่งไม,ไ,ไม่ได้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 ส่งให้เกิดอารมณ์อะไรมากมายนะครับกลับมาที่แฟนคลับพักอนาคตใหม่และพักก้าวไกลผมปักผมปักหมุดเอ้เมื่อสักครู่ว่าหนังเรื่องเนี้ยมันทําขึ้นมาเพื่อปลุกให้ความรู้สึกที่มันเคยเกิดขึ้นณวันที่พักอนาคตใหม,ม่มันมัน กาลังก๊อปปูล่าสุดๆอะหรือณวันที่คุณพิธาชนะวันนั้นอะจำได้ไหมคืนที่เราแชร์ทุกอย่างกันแล้วแบบไอ้พักก้าไกลเึงชนะโคตรเยอะเลยนั่นอะวันที่ทุกคนที่เป็นกองเชียร์ของพรรคก้าไกลแฮปปี้มากๆอะเขาอยากจะปลุกความรู้สึกนั้นให้กลับมาด้วยหนังเรื่องนี้ครับตามความรู้สึกผมที่ไปดูหนังเรื่องนี้นะเพราะว่าผมเองอ่ะบอกบอกแล้วบอกตั้งแต่ต้นแล้วผมไม่ได้เชียร์พักนี้แบบว่าผมเป็นแฟนคลับพักนี้ผมไม่ได้เชียร์แต่ล่าสุดผมเลือกเขา แล้วผมรู้สึกว่าถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลือกตั้งครั้ง,ง,งหน้าก็อาจจะเลือกพักนี้อยู่เพราะว่าอะไรเพราะส่วนตัวผมรู้สึกว่าผมไม่ได้ซื้อทุกอย่างที่เขาขายมานะครับผมไม่ไม่ซื้ออีกฝั่งเลยอะผมรู้สึกว่ามึงจะเปลี่ยนให้ดีหรือเปล่าผมไม่รู้นะแต่อที่เป็นอยู่นี่มไม่ดีแน่แน่ดังนั้นเปลี่ยนดีกว่ายอมไปเสี่ยงดีกว่าอยู่กับของที่ไม่ดีแน่แน่ในในปัจจุบันไอ้ที่อยู่ของผมประมาณนี้ซึ่งผมเองอะถึงวันเนี้ยนะ ณวันที่ไอ้พักเก้าไกลกำลังจะโดนยุบเนี่ยผมไม่ได้เป็นแฟนคลับเขานะผมพยายามนะผมยังรู้สึกว่าผมไม่อยากล้เขาทําแล้วเลยผมรู้สึกว่ามันเหนื่อยเปล่ามันไม่มีความหวังมันทําไปก็เกรงใจเขาส่วนตัวผมนะครับคือการไปเชียร์ว่าไม่ทาลุยเลยทําอีกทาอีกเนี่ยคุณธนาธรท,ทาเลยเนี่ยต้นท,ที่คุณธนาธรก็อยากจะไปวิ่งไปไปีนเขาอะไรของแกน่ย แล้วแกอายุเท่าผมไห้นะผมไปเชียร์อย่างนั้นอนะ่ะผมเกรงใจเขาผมรู้สึกว่าเขาทําไอ้นี่ไปอะ่ะเสียเวลาส่วนตัวผมรู้สึกว่าผมอยากจะแคมเปญนึกจำไปว่าก้าวไกลไม่ต้องทําต่อแหละช่างแม่งเถอะให้พวกเนี่ยเขาอยากทำอะไรก็ทําไปเถอะไม่ไหวอะ่ะน่ารําคาญน่าเบื่อแม่งไม่มีความหวังแล้วละ่ะประเทศนี้เขาอยากจะทําอะไรทำไปเลยแต่พอกลับไปดูหนังเรื่องเนี้ยมันกลับรู้สึกอเขาก็เอาได้เต็มที่นะเขาก็ทําได้นะก็ทําได้แหละผมว่านะ มันก็ทาให้รู้สึกว่าเออถ้ามันจะทําอีกสักรอบเลนเรือกอีกสักรอบก็ได้วะอย่างเงี้ยผมว่านะแล้วไอ,อ้กลุ่มแฟนคลับเขาเนี่ยโห,โหเขายิ่งลุกโชนครับโอ้โดูหนังเรื่องนี้นะโอ้โเคึอเขิมมากครับดังนั้นสรุปแล้วใครที่เชียร์ใครที่อยู่ฝั่งที่พอจะเข้าใจเขาบ้างเนี่ยดูได้แต่อาจจะไม่ได้สนุกอะไรมากมายนะครับไปดูย้อนประสัตย้อนเหตุการณ์เนียไปดูได้ใครอยู่ฝั่งตรงข้ามอย่าไปดูเดี๋ยว ไม่ไหวเดี๋ยวประสาทแดกแต่ถ้าถอดออกมาจากเรื่องการเมืองทั้งหมดถอดออกมาจากเรื่องความรู้สึกที่มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับพรรคการเมืองกูไม่ชอบไอพ้พรรคเก่าเลยว่าอะไรอย่างเงี้ยเอาพวกนั้นออกไปทั้งหมดนะครับเอาให้เหลือแต่เรื่องภาพยนตร์สารคดีสารคดีภาพยนตร,ร,ร์อย่างเดียวเนี่ยส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ครับพูดอย่างตรงไปตรงมาผมว่าเขาใช้เวลาในการทํางานเยอะจริงไหมอะจริง แต่มันกลายเป็นการใช้เวลาในการทํางานที่สุดท้ายแล้วไม่ค่อยไม,ไม่ไม่ได้ของเท่าไหร่ครับเมื่อได้ของมาก็ได้ของที่มันธรรมดา